เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้นะครับอยู่กันในเกม ManaWarTH นั่นเองนะครับเป็นค่ายเดียวกับ Scarlet Battle เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวเกมนี้จะเป็นตัวเกมใหม่มานะครับผมก็คือตัวเกมนี้จะรวมอนิเมะต่างๆ นานามาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับแล้วก็รวมถึงซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆ นานานะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับหรือว่าอนิเมะดังๆ แบบเพียบเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นะครับก็มีอยู่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้เพราะว่า ตัวเกมเพิ่งเปิดเมื่อวานนะครับผมแล้วผมก็จะมารีวิวในวันนี้นั่นเองนะครับโอเคงั้นเรากด Start Now ได้เลยนะครับตัวเกมเพิ่งออกมาวันที่ สิบห้า นะครับ อ่ะนะครับกิจกรรมมาวันแรกก็คือหมัดเดียวเจาะไซตามะเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวโหดนะครับผมประจำเขาเรียกประจำเปิดเซิร์ฟเลยตัวนี้นะครับผมอ่ะ นะครับสำหรับการเติมเงินนะครับผมเดี๋ยวผมมาสอนละกันนะครับสำหรับการเติมเงินอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมจะมีกิจกรรมทางด้านของล็อกอินเจ็ดวันนะครับผมจะได้ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมแบบอื่นๆเยอะมากเลยนะครับอ่ะเติมครั้งแรกนะครับตรงนี้ต้องมานะครับผมเดี๋ยวผมครั้งหน้าผมจะมาเติมให้ดูแล้วกันนะครับว่าเติมครั้งแรกนะครับมันจะได้ตัวนี้นะเป็นตัว เอส เอส นะครับผมอากามิใช่ป่ะนะครับตัวนี้โหดนะครับผมอ่ะแล้วก็ พอกดเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับให้เข้ามาดูที่สิทธิพิเศษนะครับอ่ะปึ๊บ นะครับผมจะมีตัว S ให้รับฟรีนะครับเรากดซื้อไปเลยนะครับตรงนี้แต่ผมกดซื้อไปแล้วนะครับนี่กดรับซื้อได้เลยนะครับตรงนี้จะมีตัว S ให้นะครับ ก็คือเปิดมาถึงเราจะได้ วี ไอ พี ห้า เลยเราไม่ต้องเติมนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมใครอยากเก่งเร็วนะครับผมแนะนำให้เติมมาที่ วี ไอ พี เก้า นะแล้วก็ถ้ามีตังค์อีกนิดนึงนะครับผมเป็น วี ไอ พี สิบสอง นะครับจะได้ตัว S เอส พี เลยตัวนี้คือโหดมากนะครับแล้วก็ใครมีตังค์แบบเยอะๆนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับโคตรโหดกระโดดยิงเลยตัวนี้ใครมีในทีมนี่คือแบบตึงมากเลยนะเป็นระดับปีศาจอะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับกิจกรรมแบบมันเยอะมากเลยนะผมแนะนำไม่หมดนะ อ่ะผมแนะนำนะครับผม เจมนะครับจะแจกเหรียญตรงนี้มาให้ประมาณสามร้อยเหรียญนะครับให้มาซื้อนะครับอะไรก็ได้ที่มันใช้เหรียญที่มันแบบพอๆนะครับผม นะเมื่อใช้เหรียญแล้วนะครับเราจะเขาเรียกว่าจะได้แพ็ค นะครับเติมเงินเขาเรียกว่าอะไรใช้เงินครั้งแรกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมจะได้เป็นตัว S มาอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะได้แบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมที่ผมจะแนะนำกิจกรรมต่างๆนานาถ้าใครอยากให้ผมมาแนะนำอีกนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยเพราะว่ากิจกรรมมันเยอะจริงๆนะครับผมอธิบายในคลิปเดียวไม่หมดนะ นะครับสำหรับตัวเกมนี้ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับก็คือการ เล่นเก็บเลเวลนะเพื่อปลดล็อกกิจกรรมต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกนี้นะครับผมผมก็ยังปลดล็อกไม่หมดนะครับสนามประลองราชันสงครามกิลอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใน map ของการสำรวจนี่ผมก็ยังไม่ปลดล็อกหมดนะครับ นะครับสำหรับ arena นะเดี๋ยวผมจะพาไปเล่น arena สักตาหนึ่งแล้วกันนี่นะครับคนชื่อ เอ เนี่ยผมแพ้คนนี้ได้ไงก็ไม่รู้ดูทีมผมดิ สกอร์ผมมันโหดนะแต่ว่าตัวเขามันโหดกว่า โอ้เขามี เอส เอส เลยนะ อุ้ยตัวนี้คุ้นๆอ่ะอนิเมะตัวนี้คุ้นๆงับ เหมือนผมเคยดูในช่องพี่ไม้ผมก็ยังจัดทีมไม่เป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าผมยังไม่ค่อยรู้ อะไรเกี่ยวกับเกมนี้มากเท่าไหร่แต่ว่ามีอนิเมะเยอะมากมียันโดเรมอนอะแต่โดเรมอนเป็นซอมบี้นะครับ <laughs> โดเรมอนเป็นซอมบี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ทางด้านเอฟเฟกต์ การตีนะครับผม ผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับแต่ธีมหลักของเขาก็คือเอ่อนินจาโคโนฮะนั่นเองนะครับ ตัวแรกที่เราจะได้มานะครับผมก็คือ คาคาชินั่นเองนะเป็นตัวนี้นะตัวแรกที่เราจะได้ในทีมนะครับเขาแจก นี่ตัวนี้เลยคาคาชิ อ่ะสามารถกดนี้ได้นะครับ เพิ่มความเร็ว แต่ว่าผมจะแพ้คนนี้นะเพราะว่าตัวเขาโกงมากเลย นะขนาดเขาใส่แค่สองตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามนะครับเพราะว่าการต่อสู้ค่อนข้างยืดเยื้อเลยนะ แล้วตัวละครนี่คือ skill ไม่ซ้ำด้วยนะตัวละครเขาจะออกแบบ skill มา ตามตัวละครเลยนะครับดูดิเห็นไหม นี่ไปต่อย นะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูทางด้านกาชานิดนึง นะครับเขาก็แจกมาให้เยอะมากเลยนะทางด้านตั๋วกาชานะครับ สุ่มการ์ดตรงนี้นี่กิจกรรมจำกัดเวลาอุ้ย เอาดี การ์ดเอสนี่คือตึงมากนะครับ อ่าตัวนี้น่าจะมีการันตีนะแต่ผมไม่แน่ใจนะครับเกมนี้ว่าจะมีการันตีอยู่ที่กี่ใบนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน อุ้ยโหตัวละคร แค่เห็นแค่เห็นรูปตัวละครก็น่าเล่นแล้วนะครับโอเคมา เราไปอีก อย่าบอกนะ เดี๋ยวนะ มันชื่ออะไรนะ แกนดัฟซอมบี้ อืมเฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมอยากได้ตัว เอ เอส นะนะครับผมเพราะว่าตัว เอ เอส ค่อนข้างโหดเลย โอเค อุ้ยมีคาสะเอาดี ได้มีคาสะว่ะ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะมีการันตีนะผมอยากลองสุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดในส่วนนี้ออกไปแล้วกันนะครับถ้าผมได้ตัว เอ เอส เมื่อไหร่ ผมจะมาบอกแล้วกันนะครับ โอเคครับผมได้การันตีและประมาณอ่า เจ็ดถึงแปดทีหรือว่าแปดถึงเก้านี่แหละผมจำไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น บีดเทพมรณะแล้วกันนะครับ อิชิโกะนะครับผม นี่ฮะใครอยากปั้น teammate โอ้โห นี่นี่นี่ผมได้ตัวนี้มาด้วยครับ เมด หรือใครจะปั้นทีมผู้ชาย อะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ นี่ เออมันปั้นได้หมดเลยนะมีมิคาสะด้วยนี่ผมเพิ่งได้มาอย่างเท่เอาดี แบบว่าปั้นทีมดาบก็ได้ปั้นทีมซอสนี่ซอสแมนอะไรแบบนี้นะครับ ล็อกอืม ว่าจะปั้นทีมดาบน่าสนใจครับ เพราะว่า ยิ่งเราเอ่อ combo นะครับผมก็จะได้โบนัสนั่นเองนะ อันนี้นินจาจำได้ ดาบอยู่ไหนอ่ะ กองหน่อยสิ คุณสมบัติเป็น swordsman โอเคมีแค่สี่ตัวแต่ว่าน่าจะประมาณนี้นะครับอ่าผมลืมบอกวิธีการทำให้เราเก่งเร็วแล้วก็เลื่อนเวลเร็วนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้เรามาอัพตัวละครที่เราชอบก่อน ให้เรามาอัพตัวละครที่เราชอบก่อนนะครับ จัดไปเลย ตรงนี้สำคัญนะครับ อ่ะในมันนี้อยู่ในทีมอยู่ ตรงนี้สำคัญนะครับผมเพื่อเราจะได้ไปเก็บ แรงด่านนั่นเองนะไม่ใช่เก็บแรงเก็บด่านนะครับ อ่ะ มิคาสะ มิคาสะเอ็กเคอร์แมน มีดาบด้วยเอ็กเคอร์แมนโอ้โห แบบผมชอบตรงที่มันแบบว่า ชื่อมันตรงกับตัวละครนะครับผมแล้วก็รูปโปรไฟล์นี้แบบดีมากๆเลยนะครับอ่ะวิธีการทำนะครับผมก็คือการเก็บด่าน นั่นเองนะตรงนี้นะครับจะมีคำว่ากวาดล้างอยู่นะครับผม แล้วเราก็กดกวาดล้างได้เลย นะครับในส่วนนี้จะเลื่อนเวลเร็วมากๆนะครับอ่ะดู นี่ครับ กดสองครั้งเวลเลื่อนหนึ่งครั้งนะครับยิ่งเวลน้อยยิ่งขึ้นเร็วนะครับ และยิ่งด่านยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับยิ่งเราเก็บด่านสูงเท่าไหร่เวลเราก็จะเลื่อนเร็วเท่านั้นนะครับผม ตรงนี้นะครับราเมงนะครับเขาก็เกมก็จะแจกมาเยอะอยู่นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถปั๊มเวลได้สบายๆเลยอันนี้คือทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะ โอเค ก็ เดี๋ยวผมขอลง arena อีกสักตาหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวจะจบคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าเกมนี้มันมาก อ่ะผมขอสู้กับคนนี้อีกตาหนึ่งแล้วกันผมได้ ทีมใหม่มาแล้วผมไม่กลัวแล้วครับ มา บันทึกใช้ทีมนี้ ท้าทาย มาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตานี้ผมจะชนะหรือเปล่านะผมอยากเห็น skill ของบีดด้วยนี่ครับ อิชิโกะผมยังไม่เคยดูนะเอาตรงๆนะครับ แต่ภาพน่ารักมากเลยนะครับสำหรับภาพแต่ละตัวนะ ตีเบามากเลยทีมผม นี่ครับโอ้โห พ่นขึ้นไปพ่นขึ้นดาบไหม ปั๊บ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  ดูฮะ ตีเบามากอะ ทีมเขาแทบไม่ลดเลยนะครับ ตัวนี้ตัวอะไรวะทำไมมันเก่งจัง อ่ะโอเคนะครับผมขอกดข้ามแล้วกัน ปั๊บ หุยชนะว่ะสวย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้เล่นต่ออยากให้มี อี พี สองนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมอยากเล่นยาวๆมากเพราะว่าตัวละครมันน่ารักนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้เรื่อยๆด้วยนะครับผมตัวละครมีให้เก็บเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายบายครับผมฝากไว้ด้วยนะสามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยครับ
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ที่ได้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกจากเธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.